จะไม่มีใครที่จะฉลาดเกินกว่าเจ้า หรือเคยฉลาดกว่าเจ้า พระองค์ทรงพระทัยกรุณา ขอโมทนาพระคุณพระองค์ พระเจ้าข้า
อ๋อ อืม โอ้ลูกจ๋า ไม่เป็นไรนะ ลูกแม่อย่าร้องนะ
โอ้ลูกหิวไหม <laughs> ลูกคงจะหิวนะ ลูกแม่ ลูก ไม่ ท่านพ่อ
ท่านพ่อ
ท่านพ่อครับ
ท่านพ่อรอพวกเราด้วย
รอพวกเราด้วย
ใช่ พวกเราต้องการดูท่านพ่อตัดสิน
<laughs> อโดนิยา <laughs> ซาโลมอน พ่อบอกลูกแล้วไง
ได้โปรดเถิดท่านพ่อ พวกเราจะประพฤติตัวดีๆ
ฝ่าบาท
ช่วยพวกเราด้วย โอ้ย ได้ฟังพวกเราด้วยเถิดพระราชา
<laughs> ข้าแต่พระราชาซาโลมอน ขอพระองค์ทรงช่วยหม่อมฉันด้วยเถอะ เธอพยายามแย่งลูกของหม่อมฉันไปเพคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพคะ ไม่ใช่เช่นนั้น ทารกนี่เป็นลูกของหม่อมฉัน เมื่อแสงอาทิตย์ส่องมา หม่อมฉันจึงทราบว่าทารกที่ตาย ไม่ใช่ลูกของหม่อมฉัน แต่เป็นลูกของนาง
โกหก ข้าแต่พระราชาทารกนี้เป็นของหม่อมฉัน
ข้าสัญญานะ เจ้าจะมีโอกาสได้พูด เอาว่าไป
หม่อมฉันได้เตือนนางหลายครั้งแล้ว ว่าอย่านอนใกล้บุตรของนางเกินไปแต่นางไม่ฟัง หม่อมฉันบอกให้นางระวังเพราะว่านางอาจจะพลิกตัวทับเด็กในตอนกลางคืนก็เป็นได้นะเพคะฝ่าบาท
โกหกโกหก ฉันเป็นคนเตือนเธอ ฉันได้เตือนเธอ <laughs> เธอทำอย่างนี้กับฉันทำไมกันเนี่ย
เจ้ามีข้อพิสูจน์อะไรว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเจ้าอ่ะฮะว่ามาสิ
แม่ย่อมรู้จักลูกของตนเพคะ หม่อมฉันหม่อมฉันรู้จักลูกของหม่อมฉันดี
นางโกหกเพคะ ได้โปรดเถอะ ขอลูกของหม่อมฉันคืนด้วยเถอะเพคะ
ข้าแต่พระเป็นเจ้า ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ได้โปรดประทานพระพรที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับลูกด้วยเถิด เอาดาบมาให้ข้า ดีมาก เอาไป และตัดเด็กออกเป็นสองส่วน โอ้ย
ฝ่าบาท
ตัดเด็กออกเป็นสองส่วน และแบ่งให้แม่คนละครึ่ง อืม
ไม่ ไม่ ไม่เพคะ มอบเด็กให้นางไปเถอะเพคะ ได้โปรด มอบเด็กให้นางไปเถอะอย่าฆ่าเขาเลย
เราตรัสแล้ว
ไม่เขาเป็นลูกของนางหม่อมฉันโกหกหม่อมฉันโกหกเด็กคนนี้เป็นลูกของนางเพคะทารกคนนี้เป็นลูกของนางเพคะ
เจ้ายังเงียบอยู่อีกเหรอ
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ จงเป็นไปตามพระประสงค์
อืม
อืม อืม
แม่ที่แท้จริง จะกระทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตลูกของตน
โอ้ ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
ซาโลมอนกษัตริย์แห่งอิสราเอล จงทรงพระเจริญ
From every nation, every land, they come to seek the wisdom of Solomon. With treasures of state, they patiently wait to honor the great King Solomon. The glory Israel now commands has blossomed with the wisdom of Solomon. Her industries rise has all been devised by noble and wise King Solomon. And now he builds a wondrous house with all the gifts he's been given to honor one who gave to him this glorious gift that came from heaven. In all the earth you'll never find a man to match the wisdom of Solomon. The years have proclaimed that honor and fame belong to the name of Solomon, King Solomon. And now he builds a wondrous house with all the gifts.
He's been given to honor one who gave to him this glorious gift that came from heaven. In all the earth you'll never find a man to match the wisdom of Solomon. The years have proclaimed that honor and fame belong to the name of Solomon, of Solomon, of Solomon.